สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Warframe มันเองเช่นเคยเลยนะครับผมนะซึ่งวันนี้นั้นเราจะมาตอบคำถามแล้วกันเนาะเกี่ยวกับว่าการเคลื่อนที่ในเกม Warframe เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันตามคนอื่นเขาทัน เพราะว่ามีมือใหม่หลายๆคนเนี่ยถามผมกันมากเลยนะครับใน Discord นะครับผมโอเคเราไปดูเลยครับว่าเราจะทำยังไงให้ตามคนอื่นเขาทันไปดูกันเลยครับ
Okay.
โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะคือสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยสำหรับเกม Warframe เนี่ยผมว่าก็ต้องน่าจะมีปรับตัวกันบ้างแล้วเนาะคือผมก็บอกได้เลยว่าตอนที่ผมเพิ่งเล่นเนี่ยมึนจริงๆเพราะเกมมันไวมาก
Okay.
โอเค การที่เรากระโดดแบบว่าจะให้เร็วๆตามชาวบ้านเขาทันเนี่ยหนึ่งเลยคือ bullet jump คือเดี๋ยวผมต้องขอแยกนะ bullet jump คืออย่างนี้ตึ๊บตึ๊บอย่างนี้ ที่แบบว่าเรา control space bar ขึ้นไปแล้วก็ space bar ไปอีกทีนึงนี่หรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้นะ ตึ๊บ ตึ๊บนี่ คือมันจะเป็นการกด control space bar ครั้งหนึ่งแล้วก็กด space bar อีกรอบหนึ่งนะนั่นเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู control space bar space bar นี่นะครับเห็นไหมได้ละ โอเคสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำว่าถ้าเราจะเคลื่อนที่มันตามคนอื่นเขาทันเนาะเราก็แค่กดวิ่งไปวิ่งกดเรากด W เลยครับถ้าใครยังไม่ได้ตั้งค่านะผมแนะนำว่าให้กดไปตั้งค่าก่อน ESC option แล้วก็ไปที่ น่าจะ control หรือมั้งใช่อยู่ที่ control ครับแล้วก็มันจะมีให้ผมเดี๋ยวนี่เห็นไหมนี่ <coughs> ไอทูไอ sprint นี่เห็นไหมเราเปลี่ยนทุกคนที่เพิ่งเล่นมันจะเป็นกากบาทอยู่ให้เราติ๊กมาเป็นถูกนะครับเพราะว่าพอเราติ๊กมาเป็นถูกปุ๊บแค่เรากด shift ครั้งเดียวนะแค่เรากด shift ครั้งเดียวนะแล้วเราก็ปล่อย shift เลยมันจะเป็นการวิ่งแบบให้เราตลอดเลยนะครับนะ โอเคพอเราปรับเสร็จแล้วนะครับแนะนำเลยนะครับเราก็แค่กดวิ่งเรื่อยๆแล้วเราก็กด control space bar ปุ๊บ เนี่ยตึ๊บตึ๊บนี้ก็ได้นะตึ๊บเห็นไหมมันจะไวเห็นไหม เห็นไหม เห็นปะเห็นปะเห็นปะไวเห็นไหมนี่ แต่ถ้าเราจะให้มัน advance กว่านี้หน่อยเราก็คือ control space bar แล้วก็ shift นี่ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนนะเพราะว่าส่วนตัวคือผมชอบแบบว่า control space bar คลิกซ้ายนิดนึงแล้วก็ไม่ใช่คลิกซ้ายเดี๋ยวผมชอบคลิกขวาแป๊บนึงแล้วก็ shift ต่อ มันจะปึ๊บตึ๊บ ผมชอบทำแบบนี้ไม่รู้ทำไมนะโอเคเดี๋ยวผมไปเล่นในด่านให้ทุกคนเห็นเลยเนาะผมจะไม่ใช้ operator dash นะครับแต่ผมจะใช้วิธีการ control space bar space bar หรือ control space bar shift นั่นเองนะครับโอเค
You are here on a capture mission.
เสร็จละ
You must find, capture, and extract our target.
นี่ จบจบ
My Warframe is the hand, and I am the gill.
เติร์ดแล้วก็วิ่งไปแล้วกดนี้เรื่อยๆครับนี่
Void fissures. You need them to
ไปงี้เรื่อยๆเลยเนี่ย
but are
เห็นไหมเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากแค่ทำอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าดันสิโห
You are near
A few moments later.
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Operator ลืม
a that has been cracked open.
เกือบ dash แล้ว
Find out what's inside.
เกือบ dash แล้วเมื่อกี้ ลืม ว่าใจมันก็เคลื่อนที่เร็วตามคนอื่นเขาทันครับผมในมุมมองผมนะเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยทำไมตรงนี้ห้องของเยอะจังอะ อ๋อห้องอันนี้นี่ว่าเพื่อนจ๋ารอหน่อยเด้อ บึ้มระเบิด แล้วเดินเก็บของ ไม่ใช่นะเราต้องการของนิดๆหน่อยๆถึงมันจะมองเป็นสิ่งเล็กๆก็เถอะ ไป โอ้ว้าว amazing โอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับใครที่จะกดให้วิ่งหรืออะไรเนี่ยผมก็บอกไปแล้วเนาะว่าเราต้องไปตั้งค่าก่อนให้มันวิ่งแบบว่าเรากดชิปครั้งเดียวเนาะโอเคแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะใครที่จะกระโดดแบบว่าให้มัน
ไวๆตามคนอื่นก็ทันก็อย่าลืมนะ Control Space Bar นี่ Control Space Bar นี่ Control Space Bar นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือ Control เดี๋ยวเดี๋ยวไป Control Space Bar Space Bar Shift ก็ได้
แต่เมื่อกี้ผมทำช้าเนี่ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่อันนี้ปกตินะตึ๊บนี่เห็นไหม เห็นปะมันจะแบบว่า control space bar space bar ไอ้ติด นี่เห็นไหมเนี่ย control space bar shift control space bar shift control space bar shift ทุย control space bar space bar shift เนี่ยหรือไม่ถ้าสมมุติถ้าเราจะให้มันไปไกลหน่อยแล้วก็แบบว่า control space bar ตืด นี่ shift ไปต่อก็ได้เห็นไหม มันก็ได้เหมือนกันเห็นไหมเห็นไหม แค่เรากดอะไรเนี่ยไอ้กดคลิกขวาเนี่ยค้างไว้นิดนึงแล้วก็ shift เห็นไหม ตึ๊บเห็นไหมเนี่ยหรือไม่เราก็เนี่ยปึ๊บปึ๊บ นี่ก็ได้เห็นไหม เห็นปะนี่ โอเคครับก็อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็แนะนำครับสู้ๆนะครับแล้วก็พยายามเล่นเรื่อยๆนะครับพยายามตามเรื่องตามนู่นตามนี่เรื่อยๆนะครับแล้วคุณก็จะสามารถตามคนอื่นก็ทันได้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเลยคลิปหน้าอาจจะลงช้านิดนึงนะเพราะว่าคลิปนี้ผมก็ลงนานอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมติดงานติดนู่นติดนี่เลยนะครับ นะโอเคสำหรับคลิปหน้าอาจจะมีไอโอมเข้ามาแจมด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะเป็นคลิปของการล่า Profit Taker นะครับโอเค bye bye ครับผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้า จุ๊บๆอย่าลืมกด sub ด้วยล่ะถ้าชอบนะบ๊ายบาย